สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถเก๋งราคาถูกนะครับ วันนี้ผมมีรถ Toyota Altis อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับ เป็น Toyota Altis 1.8 นะครับ รุ่น ES Sport นะครับ คันนี้หลายๆพี่ๆหลายท่านโทรมาหาผมนะครับ แต่คันเก่าอ่ะไมล์มันน้อยครับ ไมล์ประมาณสัก87,000นะครับ ปี 18 คันนั้น 500,000 กว่าบาทเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ ลูกค้าเขาเอาไปแล้ว มีคันนี้เข้ามาปี 17 ราคาน่าจะถูกกว่านะครับ รถเพิ่งเข้าเมื่อวานราคามันยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมาแล้วผมจะวิ่งราคาขึ้นให้ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะขึ้นให้ตั้งแต่ปกคลิปเลยนะครับสำหรับราคาของรถคันนี้ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุก ดวงไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 1.6G หรือ 1.8E เนี่ยยังเป็นไฟโปรเจคเป็นไฟ multi-reflector แบบฮาโลเจน แต่คันนี้จะได้เป็นลูกแก้วกลมๆนะครับโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ไฟ daytime เป็นตัว L นะครับ ฝั่งซ้ายและขวาเลย ไฟเลี้ยว ส้มๆอยู่ตรงกลางนะครับกระจังหน้าแบบใหม่โฉม minor change นะครับ คันนี้ปี 17 ทะเบียน 4397 นะครับ ทะเบียนถือว่าสวยจำง่ายเหมือนกันนะครับ กันชนหน้านะครับก็จะเป็นแบบ piano black นะครับ สีดำ piano black ทั้งซ้ายและขวา มีไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้นะครับ คันนี้เพิ่งเข้านะครับนี่ก็จะมีรอยปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้ เราไม่ได้ขายรถสภาพเดิมนะครับ เราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวสเกิร์ตหน้านะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ตัวล้อนี้ต้องบอกว่าโคตรเท่นะครับ อันนี้นะครับจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับ ล้อแม็ก two-tone แม็ก 17 นิ้ว two-tone นะครับ แล้วก็ยางเนี่ย ก็ยังใช้ได้อีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายางใช้ไม่ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าเป็นยางต่ำกว่าปี 2019 อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ คันนี้ได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ สเกิร์ตตรงกลางก็มีให้แบบนี้เลย ให้ดูผิวพรรณด้านข้างนะครับ รอยโค้งรอยมนนะครับ ของซุ้มล้อนะครับ ของตัว body ตัวรถนะครับ ตรงกลางเนี่ยครับ ต้องบอกเลยว่าสวยใสใหม่อย่างแน่นอนนะครับ นี่ใครกำลังมองหา ES Sport ราคาประหยัดประหยัดนะครับ คันนี้ผมว่าราคาประหยัดนะครับ ราคาน่าจะอาจจะไม่ถึง 500,000 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอเถ้าแก่เคาะราคานะครับ ผมก็จะ นำมาโพสต์ครับสำหรับคลิปนี้นี่ให้ดูผิวพรรณนะครับ ทางฝั่งขวานะครับนี่แล้วก็ด้านหลังนะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ES Sport เนี่ยต้องบอกเลยว่า นี่ครับโลโก้ 1.8S นะครับ นี่มีตัวเขาเรียกว่าสปอยเลอร์นะครับแบบตูดเป็ดนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้แล้ว ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวสเกิร์ตหลังนะครับ ตัวกันชนหลังนะครับ ที่แปะเข้ามานะครับ เป็นสีเหมือนกับดำ Kevlar นะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายแล้วขวานะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ มีตัวไฟทับทิมให้นะครับ เอกลักษณ์ของตัว Minor Change นะครับก็จะไล่เรียงครับตั้งแต่ตรงนี้ครับซ้ายไปขวาเลยสำหรับโครเมียม ผมจะเน้นโพสต์ Altis นะครับช่องผมแล้วก็เก๋งราคาถูกๆเลยนะครับเก๋งราคาถูกๆกับ Toyota Altis นะครับซึ่งตอนเนี้ยมีเข้ามาเยอะมากเมื่อวาน Altis เข้ามาประมาณ 4-5 คันนะครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยลงนะครับนี่ ตรงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตรงนี้ก่อนคันนี้นะครับขอบคุณพี่ประสิทธิ์นะครับ8028รับวันพฤหัสนี้แล้วนะครับ ปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมส่งแล้วนะครับรอวันนี้วันพุธนะครับพรุ่งนี้พี่ประสิทธิ์มารับแล้วนะครับ นี่มาต่อที่เรื่องของเรานะครับคันนี้ ES Sport นี่ครับ ES Sport นะครับโลโก้ ES Sport เงาๆแบบนี้นี่ สีขาวมุกนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับให้ดูผิวพรรณทางฝั่งซ้ายนะครับก็สวยแบบนี้เลยนะครับติดกรอบโครเมียมนะครับมีพวก กุญแจ keyless แล้วนะครับกุญแจเปิดท้ายรถได้อะไรเงี้ยปกตินะครับคันนี้สวยพร้อมใช้นะครับติดฟิล์มให้มืดเลยนะครับน่าจะ 60-80 หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมได้ 065-951-3374 นะครับคันนี้รถใหม่เพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับวันนี้ผมนำมาถ่ายให้พี่ๆชมแล้วให้ดูผิวพรรณรอบคันกันก่อนเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จถ้ายังไม่ติดจองนะครับสัญญาจะนำมาถ่ายให้พี่ๆชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาติดเข้าเยอะนะครับนี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับไมล์ 100,000นะครับไมล์ 100,000ราคา 459,000นะครับเป็นโตโยต้าอัลติส 1.6 รุ่น G สีบรอนซ์เงินนะครับสวยๆแบบนี้ไมล์ 100,000นะครับแต่ว่าตัว e-sport เนี่ยไมล์ประมาณ 200,000 ครับประมาณนี้โอเคยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพี่ๆจะไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ